ตั๊กจับพิรุธสัมพันธ์ นุ้ยชมพู่ก่อนบ่าย สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง เจอตั๊กจับได้ในรถ ตั๊กจับพิรุธสัมพันธ์ นุ้ยชมพู่ก่อนบ่าย ครองรักกันมายาวนานหลายทศวรรษสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังกับนักร้องตัวแม่อย่างเมธาฟ้าแวบแวบหรือนุ้ยเชิญยิ้ม สามีสุดที่รักของแม่ตั๊กสิริพรอยู่ยอด ภายหลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า ยี่สิบ ปี ต้องบอกเลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบจริงๆ ที่ถึงแม้จะเลิกรากันไปหลายครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ยังเลือกปรับความเข้าใจและกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม แต่ทว่าครั้งหนึ่งตั๊กสิริพรก็แอบจับไตสามีหลังจากบังเอิญไปเจอหลักฐานการโอนตังให้กับสาวปริศนา โดยขณะนั้นเราทั้งคู่จะไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ด้วยกัน ซึ่งสามีนุ้ยต้องโอนค่ารถทัวร์ให้ชมพู่ก่อนบ่าย แล้วดันเอาหลักฐานการโอนไว้ในที่บังแดดหน้ารถทีนี้แม่ตั๊กสิริพรได้มานั่งในรถแล้วเอาที่บังแดดลงมา ปรากฏว่ามีหลักฐานการโอนตกลงมา จึงหันไปเค้นถามสามีอย่างนุ้ยเชิญยิ้มว่าโอนตังให้ใคร ด้านสามีกลับจำไม่ได้และพูดกระตุกกระตักจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งทางด้านแม่ตั๊กสิริพรจึงจ้างน้องสาวไปสืบหาชื่อผู้หญิงคือใคร จนในที่สุดได้รู้ความจริง บอกเลยว่าพีคมากเพราะเป็นชื่อของชมพู่ก่อนบ่ายที่โอนค่ารถทัวร์ให้เท่านั้น เพราะตอนนั้นเองนุ้ยเชิญยิ้มจำชื่อจริงของชมพู่ไม่ได้ โดยชื่อจริงของชมพู่คือทันสิตา สุวัชราธนากิจนั่นเอง งานนี้ทำเอาหาลั่นกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นุ้ยเชิญยิ้มยังเคยเล่าวินาทีที่เกือบแตกหักกับแม่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดแบบหนักมาก อยู่ด้วยกันมาไม่เคยลงไม้ลงมือกันเลย เคยทะเลาะกันเพราะพี่กลับช้ากลับดึกบาง เราก็เป็นอย่างนี้มาตลอด แล้วทำไมมาเปลี่ยนเราไง เราไม่ได้ไป หลังๆมาก็เริ่มอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้ จากวันนั้นเหมือนจุดต่ำสุดแล้วจนสุดท้ายตั๊กเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่กับแม่ พี่ก็โทรไปง้อ โทรหาแม่เขา แม่เขาก็ว่าเรากลับมาโทรมาทำไม อย่างนั้นอย่างนี้ อย่ามานครสวรรค์นะมาไม่รอดแน่ อยู่อย่างนั้นเป็นเดือน พี่ทุกข์ พอไปถึงตอนนั้นจังหวะวันดี ตั๊กรับรายการของพี่กิ๊กเอาไว้ แล้วพี่เล่นอยู่ แต่พี่ตั๊กเขารู้เลยโทรลารายการ แต่ทีมงานรู้ก็เลยไม่ได้ให้ลา แล้วก็มาเคลียร์กันในรายการ พี่เอาดอกไม้ไปขอโทษ สัญญาในรายการจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว จะไม่เห็นนุ้ยแบบนี้อีกแล้ว จากนั้นก็เลิกหมดเลย เลิกดื่ม เลิกอบายมุข เลิกเสี่ยงโชคทุกอย่าง หลังจากนั้นเลิกหมดจริงๆ ไม่ยุ่งอะไรเลย